สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ เป็นรถที่สภาพดีขับดีมากๆเลยนะคะ Honda Accord 2.4 EL ท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2007 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ 10,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละ 6,000 บาทนะคะ ขอคนซื้อกันเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยหรูหราขับดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ Honda Accord 2.4 EL ท็อปสุดเกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 10,000 บาท ส่งเดือนละ 6,000 บาทนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกลายไม้รอบคัน กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ แอร์เป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ กว้างสุดๆเลยค่ะ นั่งสบาย แอร์เย็นบอดี้สวยนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะ มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ 249,000 บาทเท่านั้นค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 นะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะคะ @amp10 นะคะ @am10 นะคะ สภาพดีน่าใช้มากๆเลยค่ะคันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ